ออมุก Happy Munchie vs ออมุก CP ใครอร่อยกว่ากันมาดู สวัสดีครับผม Bas Watchara นะครับผมกลับมาเจออีกแล้ว วันนี้เรามีสินค้าที่หน้าตากระไม้คล้ายคลึงแล้วก็เป็นประเด็นกันเมื่อก่อนหน้านี้นะครับก็คือเจ้าตัวออมุกนะฮะออมุกทั้ง 2 ยี่ห้อนี้นะครับผมนะก็มันเป็นประเด็นเรื่องที่ว่าก๊อปปี้สินค้ากันประมาณนี้แหละนะครับผมนะก็จากประเด็นดังกล่าวทำให้ผมเกิดความสงสัยว่าระหว่างของแท้กับของก๊อปอันไหนมันอร่อยกว่ากันนะครับโอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะทำการชิมกันเลยดีกว่าว่าใครจะอยู่ใครจะไปนะครับผมนะซึ่งต้องบอกก่อนว่าทั้งสองตัวนี้เดิมทีแล้วนะครับผมนะก็คนละรสชาติกันนะอีกอันนึงจะเป็นแบบผสมผัก ส่วนอีกตัวนึงจะเป็นแบบปลาผสมกุ้งงั้นเดี๋ยวเราจะเริ่มจากออมุกของ Happy Munchie ก่อนเลยแล้วกันนะฮะสำหรับการชิมเนาะ ปึ๊บ โอเค นับกลิ่นก่อนไหม กลิ่นของออมุกนี่คือจะหอมนะของ Happy Munchie นี่คือหอมมากนะหอมมากหอมมากนะมีความหอม กลิ่นมันจะหอมคล้ายๆพวกแบบลูกชิ้นปลาแบบพวกผักมากเลยหอมมากนะหอมมากนะ โอเค เดี๋ยวเราลองกลิ่นอีกตัวแล้วกันนะว่ากลิ่นเขาจะหอมสู้หรือไม่นะครับนะ ปึ๊บอีกตัว กลิ่นหอมเหมือนกันแบบหอมแต่มีความแตกต่างอยู่แล้วเพราะว่าหนึ่งในเรื่องของ รสชาติทั้งสองตัวต่างคนต่างหอมกลิ่นหอมนี่คนละกลิ่นกันนะครับนะเพราะว่าคนละรสชาติกันนะฮะเดี๋ยวเราจะเริ่มชิมจากของ Happy Munchie ก่อนแล้วกันว่าเป็นยังไงกันบ้างนะ หนึ่งไม้นี่คือผมว่าขนาดนี้คือใหญ่อยู่นะดูสิ เนี่ยขนาดใหญ่นะหนึ่งไม้ออมุก Happy Munchie คำแรกจัดไป อร่อยนะ เนื้อมีความเด้งๆอ่ะ อร่อยกลมกล่อมมากชอบแฮะชอบของออมุกแฮะ texture ของ Happy Munchie เนี่ย นะ texture การในการเคี้ยวคือดีมาก ชอบตอนนี้คือชอบนะ โอเคนะ งั้นเดี๋ยวเราจะลองชิมของอีกตัวนึงเลยว่าเป็นยังไงบ้างจริงถ้าเทียบขนาดก็พอๆกันใช่ไหมขนาดกี่กรัมอ่ะ70 กรัมบวกกับ60 กรัมนะถ้าเทียบขนาดแล้วของ Happy Munchie ใหญ่กว่าน้ำหนักมากกว่าเนาะออมุกของ CP คำแรกจัดไป texture มีความใกล้เคียงกันมากจริง ในส่วน texture นะผมแอบชอบไปทางของออมุกของ Happy Munchie มันมีความหนึบๆอ่ะนะแล้วก็แบบ เคี้ยวมันโอเคกว่าส่วนตัวผมชอบอันนี้ส่วนนี้มันจะแบบความแน่นนะถ้าความแน่นไม่เท่าของ Happy Munchie นะครับผมนะ ของ Happy Munchie อ่ะจะมีความหนึบรสชาตินี่คืออร่อยมากนะจริงๆอร่อยมากอร่อยมากอร่อยมากถ้าให้เรื่องความแน่นนะความแน่นของเนื้อ texture การเคี้ยวต่างๆผมให้ไปทางออมุกของ Happy Munchie นะมันรู้สึกโอเคกว่าส่วนทางของ CP ก็ไม่ได้หมายความว่ามันไม่อร่อยนะมันก็อร่อยซึ่งทางนี้เราจะเทียบรสชาติกันยากมากเพราะว่ามันคนละรสชาติกันนะแต่ต้องบอกว่า จริงๆทั้งสองตัวนี้คืออร่อยนะอร่อยมากอร่อยมากไม่ได้แย่ทั้งคู่เลยทั้งคู่ไม่ได้แย่นะเป็นอะไรที่แบบสูสีกันมากแต่ถ้าจะให้ผมเลือกจริงๆผมก็คงจะเลือกเป็นของแบบของ Happy Munchy นะส่วนตัวเองก็คิดว่ามันอร่อย texture เคี้ยวอะไรคือมันโอเคกว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่เพื่อนๆแล้วกันว่าเพื่อนๆจะเลือกของแบรนด์ไหนยี่ห้อไหนโอเคก็จบวันสำหรับการรีวิวออมุกทั้ง2เจ้านะครับผมนะก็เป็นไงบ้างเอ่ยถ้าใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราได้นะสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะครับผมนะโอกาสหน้าเราจะมารีวิวของก๊อปอะไรหรือของอะไรที่หน้าตาใกล้เคียงกันอย่าลืมมารับชมกันอีกนะครับผมนะบ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อเป็นกำลังใจและไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะครับ